ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีนะคะ ใช่ เพราะว่าแต่งงานมา 12 ปีแล้วค่ะ เร็วเนอะแป๊บเดียวเอง
พี่นุ่นคะในรอบกี่ปีคะในการ comeback ครั้งนี้คะ
ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีนะคะ จริงๆเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของนุ่นเองเนี่ยก็อยู่ที่ช่อง 7 นะคะ จนตอนนี้กลายเป็นช่อง 7 HD นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ก็ขอบคุณในความเมตตานะคะ ก็ยังมีแบบงานดีๆ บทดีๆ ให้นุ่นได้มีโอกาสได้เล่น แล้วก็มีโอกาสได้แบบ แฟนๆทางแฟนๆ7สีอะไรเงี้ย7 HD ได้มีโอกาสได้ชมอะไรเงี้ยค่ะ คือสำหรับละครทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้เนี่ยนุ่นก็ตั้งใจมากๆ และเรื่องนี้เหมือนที่ทุกคนบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยอ่ะ อันนี้มันยังเป็นแค่แบบจุดเล็ก ๆ ที่เริ่มต้น แต่ว่า พอละครดำเนินไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คือเชื่อว่าทุกคนก็ต้องแบบเหมือนจะเข้าใจตัวละครอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ เวลาเราเล่นทุกๆคนเล่นอยากให้ไปจับใจคนดูอะไรเงี้ยค่ะว่าที่เขารู้สึกแบบนี้เขาเป็นยังไง เพราะนุ่นเชื่อว่า ทุกๆ character สำหรับละครเรื่องนี้เนี่ย มันจะตรงกับคนดูอีกเยอะเลยนะคะ
อย่างกลับมาครั้งนี้ก็คือสมการรอคอยจากแฟนๆเลยเพราะพี่นุ่นฟาด ไม่ยั้งเลย
สนุกอ่ะ เป็นคนที่แบบ เล่นละครแล้วมีความสุข ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ถึงจะแบบเล่นแล้วแบบโหเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ แต่ว่าเรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขได้เห็นเราด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ความเข้มข้นนี่คือทวีไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่นุ่น
มากค่ะ ไม่ได้พักเลย ไม่ได้พัก จนถ่ายวันสุดท้ายวันปิดกล้องก็คือแบบ สุดอ่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
หลายคนบอกว่าทำไมพี่นุ่นถึงใจอ่อนรับเรื่องนี้เลยคะพี่นุ่น
ก็เพราะพี่เจี๊ยบด้วยแหละ จริง ๆ ตอนจบเพลิงเสน่หาทางช่อง 7อย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบบอกว่า อยากทำละครแล้วอยากให้นุ่นเล่น พี่เจี๊ยบก็คุยถึงเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่ะเล่น เราก็สนุกด้วยแล้วบทมันก็แบบ คืออาจจะเป็นละครรีเมคแต่ว่าก็เป็นละครที่ปรับให้เข้ากับยุคเข้าสมัยในตอนนี้ด้วยค่ะ
เล่นละครด้วยตลอด
เขาไม่เคยว่าเลย เพราะว่าเราทำงานที่เรารัก ส่วนนุ่นเองนุ่นก็ไม่เคยว่าที่เขาจะไปแข่งรถอะไรเงี้ยเราก็ support เขาเพราะเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักเหมือนกัน
เวลาเลิกกองละครดึกๆนี่เขาตามรับตามส่งไหมครับพี่นุ่นขา
ไม่มีนะคะ
<laughs>
ไม่มีเลยค่ะ
แต่ว่ามีเป็นห่วงหรือว่าโทรหาอะไรอย่างงี้ไหมพี่ถ้าเราแบบ
ค่ะ ไม่เขารู้อยู่แล้วค่ะ รู้อยู่แล้วค่ะ
เรียกว่าก็คือเป็นเรื่องที่เราคุยกันแล้วแบบลงตัวแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าแต่งงานมา 12 ปีแล้วค่ะ เร็วเนอะแป๊บเดียวเอง
2 ปีแล้วยังน่ารักอยู่ไหมคะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ได้ใช้ชีวิตได้เรียนรู้กันไปในทุกๆวันนี้ค่ะ
ความสม่ำเสมอเขาว่ายังมีให้เหมือนเดิมน่ารักใช่ไหมครับ
ก็เหมือนเดิม <laughs> จะรำถวาย2
<laughs>
วันค่ะ ค่ะจริงๆเป็นความตั้งใจของผู้จัดพี่เจี๊ยบโสภิตภา แล้วคือพี่เจี๊ยบบอกว่าอยากรำถวายพระพิฆเนศนุ่นก็เลยบอกว่างานนุ่นรำด้วย แล้วก็เลยฝึกกัน3คนมีพี่เจี๊ยบมีนุ่นมีน้องเจี๊ยบชมพูนุชค่ะ แต่ว่าพอดีพี่เจี๊ยบไม่สบายตามเลิกนะตามเลิกเนี่ยก็เลยไม่ได้มารำด้วย แต่ว่าก็ซ้อมกันนะคะจริงๆเป็นอะไรที่ยากยากเหมือนกัน